สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแม่บ้านในอเมริกาค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมวิดีโอวันนี้ก็จะมาแบ่งปันแชร์เรื่องราวการใช้ชีวิตในต่างแดนอีกเหมือนเดิมค่ะวันนี้จะกำลังจะไปพบกับคุณหมอนะคะจะไปตรวจมะเร็งเต้านมค่ะจากเมื่อปีที่แล้วนะคะที่ได้ไปตรวจแล้วก็ได้ตรวจเจอนะคะจุดดำๆใต้ราวนมด้านซ้ายนะคะจากผลเอ็กซเรย์แมมโมแกรมนะคะคุณผู้ชมก็วันนี้ก็จะไปพบนะคะไปดู ไปทำแมมโมแกรมอีกรอบหนึ่งต่อเนื่องนะคะแล้วจะได้ไปดูว่า จุดดำๆที่มองเห็นเมื่อคราวที่แล้วเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะพี่หนิงก็ภาวนาว่าอยากให้เป็นเลยนะคะทุกคนก็เป็นกังวลอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปนั่งคุยกันกับเพื่อนๆพี่หนิงก็จะมาทำกาแฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งดื่มกันกาแฟก็สูตรของพี่หนิงที่เคยทำคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ ชมไปแล้วนะคะถ้าสนใจถ้าชอบดื่มกาแฟเย็นก็อย่าลืมไปทำดื่มกันนะคะทุกคนก็สูตรง่ายๆนะคะกาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำร้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะถ้า ชงหลายแก้วก็สอง สาม สี่อะไรก็แล้วแต่เลยนะคะก็สัดส่วน สามอย่างนี้คือให้เท่ากันนะคะคุณผู้ชมน้ำกี่ช้อน กาแฟก็ต้องเท่ากันนะคะวันนี้พี่หนิงก็ ทำช้อนเดียวนะคะทำหนึ่งแก้วนะคะก็สูตรง่ายๆนะคะปั่นนะคะทุกอย่างเข้ากัน ก็ เป็นคนชอบดื่มกาแฟค่ะทุกคน แต่ก็ทุกครั้งที่ไป ซื้อกาแฟนะคะที่นี่นะคะ ก็จะไม่ค่อยได้รสชาติที่ถูกใจนะคะคุณผู้ชม พี่หนิงก็จะชอบมาทำ ดื่มเองมากกว่าอย่างถ้าวันไหนถ้าเราอยากได้เป็นกลิ่นเป็นรสวานิลาเป็นรส เป็นอะไรเขาเรียกว่าคาราเมลอะไรพวกนี้เราก็สามารถเพิ่มเติมลงได้นะคะแต่นี่เป็นสูตรเฉพาะนะคะของการทำคือกาแฟเย็นนะคะ ตัวนี้อร่อยมากๆค่ะแล้วก็ไม่หวานมากด้วยนะคะแต่ถ้าทุกคนชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มขึ้นได้นะคะแล้วแต่ความชอบแต่สำหรับพี่หนิงเองเนี่ยเป็นคนที่ดื่มกาแฟไม่หวานนะคะทุกคน สูตรนี้ไม่ใส่ครีมนะคะทุกคน สูตรนี้ไม่ใส่ครีมค่ะ ใส่น้ำกาแฟแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเองค่ะทุกคน ไม่อ้วนค่ะ สูตรนี้นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะทุกคน ดูสิคะเริ่มแตกฟองแล้วค่ะทุกคน เราจะตีให้จนแตกฟองเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชงกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน พี่หนิงจะคุยเรื่องสุขภาพให้กับเพื่อนๆทุกคน ท่านผู้ชมที่ติดตามแม่บ้านอเมริกานะคะ เพราะว่าในการทำช่องของแม่บ้านอเมริกาเองก็เป็นการต้องการที่จะแชร์แบ่งปันเรื่องราวในชีวิตนะคะ ในช่วงที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนค่ะคุณผู้ชม อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แต่ละคนก็จะมีการใช้ชีวิตในแง่แง่มุมใน ต่างกันออกไปนะคะ ทุกเรื่องราวของแต่ละคนที่แชร์ในโลกโซเชียลก็จะเป็นเรื่องราวที่ทุกคนแบ่งปัน ให้กับ ให้กันและกันนะคะ ทุกคน ก็มีแต่ความรักความปรารถนาดีมีต่อกันนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะกับทุกคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ โดยส่วนตัวแล้วพี่หนิงก็ชื่นชมทุกคนนะคะ เพราะว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ คุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป ดื่มกันแล้วก็ไปนั่งคุยกันค่ะ อร่อยมากคุณผู้ชมกาแฟเย็นสูตรของแม่บ้านอเมริกา ถ้าสนใจก็ลองไปดูในคลิปวิดีโอนะคะ อธิบายวิธีทำอย่างละเอียดเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะมานั่งคุยกับเพื่อนๆต่อนะคะ เรื่องที่จะต้องไปพบแพทย์วันนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ก็เลยมานั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ที่ระเบียงบ้านค่ะ เพิ่งทาสีเสร็จเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมมานั่งชิลๆวันแรกหลังจากที่ทำงานเหนื่อยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่มีเวลาได้มานั่งพูดคุยหรือได้ทำคลิปวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายด้วยค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็โชคดีที่เมื่อช่วงก่อนนี่ได้ไปฉีดยาแล้วก็เท้าที่ว่าปวดก็หายนะคะ ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากๆนะคะ ก็กลับไปเต้นรำไปทำงานได้ตามปกตินะคะ ไม่ปวดนะคะ ก็เอ่อ แต่ตอนนี้ที่เป็นกังวลนี่ก็คือว่านะคะ เป็นกังวลคือบ่ายสองโมงครึ่งนี้จะต้องไปตรวจเมมโมแกรมซ้ำนะคะ เมื่อผลคราวที่แล้วที่ไปตรวจแล้วเจอจุดสีดำนะคะ ใต้ราวนมด้านซ้ายนะคะ เพื่อนๆนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ก็พี่หนิงก็ ภาวนาว่าอย่าให้มันเป็นเนื้อร้ายหรืออะไรที่แบบว่ารุนแรง รุนแรงกว่า อ่า ให้มันเป็นแค่จุดดำๆ อ่า ที่แบบไม่ดีพิษสงหรือไม่มี อันตรายอะไรกับเราเลยนะคะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน อะไรที่ไม่คาดคิดมันอาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพี่หนิงก็ได้แต่ว่าทำใจแล้วก็ภาวนานะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นหรือว่า อ่า ยังไงก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องดูแลรักษานะคะ ไปตามอาการนะคะ พี่หนิงก็จะสู้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นนะคะ แต่ก็ถ้าไม่เป็นหรือเป็นแค่ อ่า ตัวที่แบบว่ามันไม่ลุกลามหรืออะไร คุณหมอให้รักษาหรือให้ทำยังไงแบบไหน พี่หนิงก็จะ อ่า ดูแลรักษาไปตามอาการที่คุณหมอแนะนำนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน พี่หนิงเองก็ไม่คิดว่าพี่หนิงจะต้องแบบว่า เออ ไม่สบายหรือเจ็บป่วยหรือมีอาการอะไรนะคะ พี่หนิงก็มีความรู้สึกว่าเห็นใจนะทุกคนที่แบบว่าเรามาอยู่ต่างแดนเนี่ย ถ้าเกิดเวลาเราเจ็บป่วยหรือว่า อ่า เราเหงาเราอยากมีเพื่อน อ่า คุยอะไรสักอย่าง อย่างเวลาที่เราไม่สบายเนี่ย เราก็ไม่รู้จะหันหน้าไปปรึกษาใครไปพึ่งใคร ตอนนี้เราต้องขอบคุณนะ ขอบคุณ YouTube นะคะ ที่ อ่า เปิดโอกาสให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย ที่แบบไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเนี่ย สามารถมี channel เป็นของตัวเอง สามารถที่จะแบ่งปันแชร์เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย บันทึกไว้เป็นวิดีโอ บันทึกเรื่องราวในทุกๆวัน ในทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย นะคะ มันเป็นการที่แบบว่าดีมากๆที่เรามีโอกาสได้พูดนะคะ เอ่อ ได้แชร์นะคะ ความรู้สึกโมเมนต์ต่างๆของชีวิตในแต่ละวัน หรือว่าในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่า ความรู้สึกนั้นน่ะในแต่ละวันมันจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกัน อย่างวันนี้นะคะ อย่างเมื่อวานพี่หนิงอาจจะยิ้มหัวเราะรื่นเริงร่าเริง แต่พอมาวันนี้มาดู อ่า ตารางนัดหมายว่าเดือนนี้ตัวเองต้องไปหาหมอไหม อ่า เราไม่เจอว่า เออ เราต้องไปหาหมอนะ เราต้องไปรีเช็คนะ เราต้องไป อ่า หาหมอเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม ไปทำแมมโมแกรม เราก็เกิดการกังวล เพราะว่าผลจากเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย มันก็คุณหมอก็พูด เราก็กังวลอยู่แล้วนะคะ แล้วตลอดเวลาหลังจากเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ก็พยายามดูแลตัวเอง พยายามสังเกตอาการตัวเองว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังกังวลอยู่ดี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะ อ่า เมื่อเราเวลาเราร่างกายเราแข็งแรงมันอาจจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ร่างกายเราอ่อนแอเนี่ย เขาอาจจะ ออกมา ให้เราเห็นว่าคุณอ่อนแอแล้วนะ เขาจะต้องมา เขาสามารถทำร้ายเราได้แล้วอะไรประมาณนั้นน่ะ ตอนนี้พี่หนิงก็ภาวนาขอ ขอเพียงแต่ว่าอย่าได้เป็นอะไรที่มันรุนแรงหรือว่าร้ายแรงไปกว่า กว่านี้เลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ อ่า เราก็ไม่ได้มี เราก็ไม่ได้มีสุขภาพดีมากมายอะไร มันก็มีหลายโรคหลายอะไรที่อยู่ที่เราต้องดูแล ไม่ว่าพี่หนิงก็เป็นคนที่มีโพแทสเซียมต่ำ พี่หนิงก็เป็นความดันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเป็นโรคที่ต้องกินยา ละลายลิ่มเลือดนี่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทุกวันนี้ก็พยายามดูแลกินวิตามินนะคะ ออกกำลังกายนะคะ พยายามกินผักเยอะๆนะคะ แล้วก็ แล้วเพื่อนๆไม่รู้ว่าเป็นเหมือนเหมือนเหมือนกับพี่หนิงไหมนะคะ อ่า ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่อยากจะทานเนื้อนะคะ ไม่อยากจะทานเนื้อเลย พอรู้พอทานเนื้อเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า <tsk> มันไม่อร่อยอ่ะ มันไม่อร่อยเลยนะคะ ก็เลยคิดว่านะ ก็คุยกับคุณพ่อบ้านเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะ บอกว่าเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำแกงอ่อมเนื้อ ทำแกงอ่อมเนื้อทานนะ แล้วบอกว่าทำไมเนื้อวันนี้รู้สึกว่ากินแล้วฉันกินเนื้ออ่อมเนื้อวันนี้แล้วรู้สึกว่าไม่อร่อย ปกติแล้วเป็นคนชอบกินแกงอ่อม ทำอ่อมเนื้อทำอะไรแบบอีสานนะคะ แต่ว่าพอเมื่อวานนี้มานั่งมาเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะทำทำอ่อมเนื้อนะ ใส่ผักชีลาวใส่อะไรเงี้ยแล้วความรู้สึกว่าเฮ้ย รสชาติทำไมกินแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยอร่อย มันคาวๆเหม็นๆยังไงก็ไม่รู้เลยบอกคุณพ่อบ้านว่าเออคราวหน้านะสงสัยคราวนี้ก็เนื้อเนื้ออ่า คราวนี้ถ้าหมดเราก็คงหมดเลยฉันฉันไม่ซื้อละแต่ว่าคุณจะทานสเต็กอะไรก็เรื่องของคุณก็ยังเหมือนเดิมนะแต่สำหรับฉันที่ร้านเอเชียต้องไปซื้อเนื้อที่ร้านเอเชียเนี่ยก็คงไม่ซื้อเนื้อแล้วอะไรประมาณนั้นนะบอกแกนะว่ารู้สึกว่าทานเนื้อแล้วไม่อร่อยคงถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ เรามาคุยกันเรื่อง เอ่อ เรื่องที่พี่หนิงเป็นห่วงเรื่องมะเร็งเต้านมเนาะ ก็ อ่าบ่ายสองโมงนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งนะคะตามเวลานัดหมายก็จะไปตรวจนะคะแล้วก็ อ่า ก็ต้องรอผลนะคะก็ต้องรอผลเขาก็จะส่งรายละเอียดอะไรมาอ่าทางเมลมาให้เรานะคะว่าเออแบบผลออกมาเป็นยังไงแบบไหนถ้าเกิดว่ามันร้ายแรงมันต้องอ่ามันเขาสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งหรือว่าอะไรจริงๆอะไรก็คงจะต้องเอ่อนัดเวลาเข้าได้ไปพบแพทย์เพื่อรับทราบรายละเอียดแล้วก็จะมีวิธีการรักษายังไงแบบไหนนะคะคุณผู้ชม ก็พี่หนิงก็คลิปนี้พี่หนิงก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาบอกกล่าวเพื่อนๆแค่นั้นเองว่า อยากให้ทุกคนอย่าประมาทนะคะอย่างพี่หนิงเองเนี่ยดูเหมือนเป็นคนที่สุขภาพ สุขภาพดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายแล้วเป็นคนกินอาหารเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคนกินอาหารที่แบบง่ายๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกินมันไม่ค่อยกิน หวานอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ค่อนข้างดูแล สุขภาพตัวเองพอสมควรนะคะคุณผู้ชมอากาศดีมากๆอากาศดีมากลมเย็นเลยวันนี้นะไม่มีกลิ่นอายของแบบว่าอากาศร้อนเลยอากาศเย็นดีมากๆเลยวันนี้นะคะเนี่ยค่ะก็อย่าง อ่า ข้างในก็ยัง สุขภาพก็ไม่ดี บางครั้งเห็นภายนอกแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าโอ้โหพี่หนิงแบบสุขภาพดี แต่พอจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสุขภาพ ที่ต้องดูแลหรือว่ามีโรคภัยที่จะต้องดูแลเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภัยเงียบที่จะเข้ามาหาเราได้เมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะ ก็กังวลอยู่นะคะ คุณผู้ชมก็มาดูว่าผลวันนี้ที่ไปจะไป อ่า รีเช็คแมมโมแกรมวันนี้นะคะ ตรวจหามะเร็งเต้านมเนี่ยว่าจุดดำๆที่เห็นเมื่อคราวที่แล้วเขาโตขึ้นไหมแล้วจะมีผลอะไรกับพี่หนิงหรือเปล่า ต้องมีการรักษาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะมาแจ้งแล้วก็มา อ่าบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นการบันทึกเรื่องราวนะคะ ในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นความ ความ ความสุข ความทุกข์นะคะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไร พี่หนิงก็อยากจะบันทึกเรื่องราวไว้เป็นวิดีโอไว้สักวันหนึ่ง เอ่อ เผื่อไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ คนที่รักเราก็ยังจะได้ดูวิดีโอที่เราได้บันทึกเรื่องราวในชีวิตไว้นะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอของแม่บ้านอเมริกานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ คุณผู้ชม แต่ในเมื่อนะคะ เราได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและไม่ประมาทค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ทุกคน รักทุกคน แล้วก็ขอบคุณอย่างจากใจเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่บ้านอเมริกาค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ มีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณอย่างมากมายเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะนั่งดื่มกาแฟต่อค่ะ กาแฟเย็นอร่อยๆ